อาจจะไหมโอเค เราได้ทีม แฟงกง น้องโถงโถง เอาเลยโอเคพอ โอเคพอคือ ทุกคนใช่เนี่ยโอ้โห มันเล่นง่าย คือ การที่คุณเป็นนักเล่นเก่าแล้วมาใหม่นี่คือ ทำให้คุณได้เปรียบอย่างหนึ่งนะเพราะว่า จะทำให้คุณนั้น มีประสบการณ์มากขึ้น แล้วว่าผมเป็นนักเล่นเก่าปีไหนโอ้โห ปีประมาณ2063ได้ น่าเท่านั้นแหละ น่าสมัยผมเล่นนะ เราจะมาคัดนะครับ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
มีช่องเดียว เออเอาจริงนะ โอเคเลย อัดอยู่
Cat is on site.
รู้ไหมว่าการ ที่คุณนั่นน่ะมีช่อง เกิดอะไรขึ้นก็คือ ช่องเนี่ยมันเป็น เค้กหนึ่งอัน ได้เค้กหนึ่งอันแล้ว แล้ว
เฮ้ยมากินข้าว เร็วมาดูที่
ไม่หิวแม่
เอ้าไม่หิวไม่ได้
แม่ไม่หิวแม่ไม่หิว
กินหมดเลยพักที่ไหนกินหมด
ไปเลยแม่ โอเคมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คือมา แล้วเนี่ยฐานที่ดีที่สุด เนี่ยคือฐานที่ดีที่สุดในโลกเพราะว่า โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวนะโอเค เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย อยากแบบ น่าจะไม่เมื่อตอนนั้นน่าจะพูดกับอยากมัน เอาตัวออกเอาของมา ด้วยยิ่งดี เฮ้ยสวัสดี โอเคนี่ เดี๋ยวได้หนึ่งรอบ ตัวหนึ่งรอบโอเค ขอแค่สักที โอ้โหโอ้โห เราไปแล้วไปแล้ว1 2 3 4 5ติดท็อปลงไปแล้ว โอเค โดนไปสาม นี่คืออะไร ตกแล้วโอเค ชีสโอ้ เดี๋ยวนะมัน จำไม่ได้ตอนนี้มันยากเพราะว่า
A wedge of cheese has been pushed through.
จำทางขึ้นไม่ได้ เนื่องจากนานมากโอเค นาน โอเคตกแล้ว เดี๋ยวตกโอเค ตก ตก รอบต่อไป ผมจะเล่นทอมครับ เพราะ การเล่นเป็นเจอรี่เนี่ย มัน ไม่เป็นการที่ดีนะ เพราะเจอรี่ยังท้าทายอยู่ การที่เล่นทอมเนี่ยท้าทายเกินไป เนื่องจากทอมนั้น โอเค ลง โอเค โลโล ดูท่อชิด ดูท่อชิด ท่อชิด โอเค โอ้ย จริงๆ เออ โอเค เยี่ยมเหมือนตัวล่อ นี่แหละสิ่งที่คุณได้รับ เพราะคุณต้องกลายเป็นตัวล่อให้กับเพื่อน <laughs> ตัวน้อยอะไรที่อันตรายกว่า เรื่องนี้ คือ การที่ ต้องมาคอยเปิด คือต้องการ ตัดตอนเนี้ยไหนอีก นี่คือเรื่องที่อันตรายเลย โอเค อันตราย โอเค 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 เริ่ม จานแผ่นเดียว จาน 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 พร้อมครับ นี่ มาที่หนึ่ง โอเค เอาลูกกอล์ฟ ลูกกอล์ฟ เออ ครับ บ้าขนาดนั้นครับ โอเค แล้วบ้าขนาดนั้นครับ เออ เกิดโดน โอเค เกิดโดน ปัง หนึ่งรอบ โอเค โอ้ หนึ่งรอบ โอเค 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 กระโดดหนึ่งรอบ เล่นเปียโนแย่กว่าเราอีก จริงวะ เล่นเปียโนแย่กว่าเราอีก หลายเท่าเลย Number one Number one เกือบตายไปสินะ Double S บวก Double S บวก เยี่ยมเลย What the heck เดี๋ยว สามเลยนะ เออ มันได้ เออ การเล่นเจอรี่เนี่ย มันง่าย มาก ง่ายขนาดขั้นคน ขนาดเด็กทารกยังพูดว่าง่ายเลย ขนาดเด็กทารกยังง่ายนะ จริง เด็กทารกง่ายจริงเหรอ ขนาดเด็กทางลกยังง่ายเลย โอเคตัวนี้ พลังมันก็คืออะไรวะลืม โอเคคัดเริ่มต้นเดี๋ยว นี่มันอะไรกันเนี่ย รู้ไหม การที่คุณจะเป็น The Blue One ได้นั้น คุณต้อง เป็นคนที่เล่นเก่ามาก เก่าขนาดถึงขั้น มีชุดเทพเลย ถ้าคุณนั้นมีชุดเทพ คุณก็จะเทพตามไปด้วย กันอันนี้คืออะไรวะเอ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
จะเกิดมาเป็น ช่องเรา ห้องครัวห้องครัว โอเคห้องครัว ไม่เอาห้องครัวดีกว่า
The cat is on site.
โอเคโอเคห้องครัวไปเนี่ย ความเย็นดี ชีส เดี๋ยวตกรอบ
Come chase me if you dare.
ไป โอเคโอ้ย มันเอามารอบนึง มา โอ้ ชีสชีส ได้ได้ โอ้โหโอ้โห มาดิ ผมจะว่าเขา จะ
Come chase me if you dare.
โอเค ช่วงนี้โอเคโอ้โห โดดขึ้นนอนลง ร้อน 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 โอ้โห เนาะเฮ้ย เก่ามาก เลย
Move out and grab the cheese.
เฮ้ยเก่ามากเลย ลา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  โอ้ย ไปไปเลย คือไทยผมต้องทำงี้นะ มันเสียพื้นที่มาก ส่วนช่องในสอบเกมคือ อย่าลืมติดตามเขานะครับ คนได้ติดตามช่องผมก็ต้องติดตามช่องเขาอยู่ โอเคมาแล้วโอเค เฮ้ย โอเคด้วยโอ้ โหโหโห มาเดี๋ยว โอเคน่าจะ ไป เฮ้ย อยู่ด้านบนจริงเลย เจอไป โอเค เฮ้ย ก็คือโถส้วม อะไรนะดู โอ้ วัดเด นะฮะฮะ หัวล่องไง ทำอะไรทำไม่ได้หรอก แค่เนี้ยมันจิบเจ็บไม่มีใคร สามารถสู้จะได้หรอก มันต้องอาศัยประสบการณ์ เยอะมากนะถึงจะทำขนาดนี้ได้
A wedge of cheese has been pushed through.
ตัวรู้ไหมประสบการณ์เท่าไหร่100 ปีได้เลย นี่ลง ลงลงหนึ่ง ลงลง ลงเดินไปที่ห้องครัว ลง กระโดดขึ้น
A wedge of cheese has been pushed through.
โดยไม่ต้องฮิวเลือด เพราะการที่ฮิวเลือดนั้น มันจะทำให้คุณนั้น ไม่ได้รับประสบการณ์ การฮิวเลือดทำให้คุณไม่ได้รับประสบการณ์ คุณต้องมีประสบการณ์ที่เทพ อย่างผมถึงรอดได้นะ นี่คือประสบการณ์ที่เทพมาก โยดาชิ เจ้าอายุเรือไปไม่ตาย คุณสามารถรอดได้เลยกัน รัว เอาเดี๋ยวฮะมาอยู่นี่นะโอเค โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว โอเค อะไรก็ โดยการที่คุณมาตรงนี้ก็ไล่ โอเคโอเคมาอีกรอบ มาที่102 9 9 9 เฮ้ย กดรัวกัน
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเคนะ โอเค
A wedge of cheese has been pushed through.
โอ้ย อันตรายอันตรายมาก ก็ตะกพูดอ่ะ ถึงแม้เรา เพราะตรงเนี้ยเป็นตัวตรงที่น่ารำคาญ มาก
Come here, you rat.
เพราะคุณ ฮะอะไรนะ แต่ก่อนผมชอบพูดนี่ไหม เพราะแต่ก่อนผมโคตร
A mouse has been caught.
ไม่ได้ผม นึงตกง่ายเลยชอบตายได้ เพราะสนิมเขรอะมาก ใช่ นั่นอะไร นั่นที่หนึ่งนะครับ จุดจุดจุด เฮ้ย
A mouse has been tied to a rocket.
What the heck goes burger โอเค
A mouse has been rescued.
What the heck burger
There's a crack in the wall.
จริงนะนั่นแบเกอร์ คิลเลอร์พูด อัดอยู่ปะโอเคอัดอยู่อัดอยู่ แต่อีกไม่นานผมว่าพื้นที่เต็มขนาดเนี้ย แจกกัน แม่คนที่เล่นเปียโนแย่ของใคร ไหนดิ โอเค คงไม่มีใครอยู่ โอ้ย นี่ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เจ็ดหม้อแกงก็ดี เจ็ดหม้อแกงเนี่ย เจ้าแมวโง่ โอ้ย โอ้ย ลืมไป กินไปแล้วกดเลย คือเรียบเลยเฮ้ย คือสดปะ โอ้ แต่เนื่องจาก เออ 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 ว่าง รอยสิบแบเกอร์ โอ้โห ซักหน้าเลย โอ้ย อ้อ อ้อ กำลังกองเสริมเกราะ อ๋อ หน่วยกองกำลังเสริมเกราะ มันเกิดอะไรขึ้น ได้เดี๋ยว ดับเบิลเอส โอเค เดี๋ยวได้นี่ โอเค เป็นเรื่องที่ดีมากที่คุณสามารถชนะได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ขยัน ไหวพริบดี ร่วมมือ ขยันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว อัก อัก แล้วทุกคน งั้นขอตัดนะครับ